สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าถวายฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพลเจ็ดนายรวมพลโทหญิงศศธรสิริวชิรภักดิ์ วันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกสี่ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรโดยมีเนื้อหาระบุว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีศรีสุนทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพลอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบมาตรา สี่ และมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบ มาตรา สิบสาม และมาตรา สิบห้า แห่งพระราชฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ และมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติยศทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพลจำนวนเจ็ดนายดังนี้ หนึ่ง ว่าที่พันเอกสุรเดชเหลี่ยมไทยเป็นพันเอก สอง ว่าที่พันโทหญิงศศธรสิริวชิรภักดิ์เป็นพันโทหญิง สาม ว่าที่พันโทหญิงนิภาพันธ์จันทรเกตเป็นพันโทหญิง สี่ ว่าที่พันตรีโสภาตนะสุภผลเป็นพันตรีหญิง ห้า ว่าที่ร้อยเอกธนกรฟุ้งเกียรติเป็นร้อยเอก หก ว่าที่ร้อยโทธนาวิทย์สตธาราเป็นร้อยโท เจ็ด ว่าที่ร้อยโทอนุชาผู้เสือเป็นร้อยโท ทั้งนี้ลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่ห้า ถึงลำดับที่หก ตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลำดับที่สอง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลำดับที่สาม ถึงลำดับที่สี่ ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และลำดับที่เจ็ด ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศณวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่หก ในราชการปัจจุบัน ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์นะคะ และขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารที่นำมาเสนอ ชอบกดไลค์ แชร์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนท่านนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ